Why do they challenge me? It never ends well. I'm crossing the globe. Why do they challenge me? It never ends well.
เอาละครับสวัสดีเพื่อนๆเหล่าจอมยุทธทุกท่านนะครับเนื่องจากว่าคลิปเจาะรายละเอียดดาบใหญ่นะครับที่ผมได้เคยทำไปช่วง closed beta นะครับตอนนี้ได้รับความนิยมพอประมาณนะครับซึ่งเป็นการบอกให้รู้เลยว่าคุณผู้ชมสนใจในอาวุธดาบใหญ่นี้เป็นอย่างมากนะครับ บวกกับเมื่อคืนครับผมได้เปิดกาชาไปแล้วก็ได้อาวุธดาบนี้มานะครับผมก็เลยรู้สึกแบบว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วมาทำคลิปสอนเล่นดาบใหญ่เลยแล้วกันนะครับ ซึ่งอาวุธดาบใหญ่นะครับผมน่าจะเป็นปัญหาของเพื่อนๆหลายๆคนนะครับคนที่มาเล่นเกมนี้ใหม่ๆเนี่ยก็จะแบบ เล่นอาวุธนี้ไม่ถนัดหรือว่า เจอคนที่ใช้ดาบใหญ่นะครับผมเก่งมากเลยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าดาบใหญ่มันมีความลับซ่อนอยู่ก็คือ Stone Form นะครับผม ซึ่ง Stone Form เนี่ยมันจะเป็นสถานะประดาบของดาบใหญ่นะครับถ้าหากว่าศัตรูโจมตีเรา มันจะขึ้นเป็นสถานะ เสียงดังเป้งดังๆนะครับผมซึ่งหลังจากที่เกิดสถานะ Stone Form เนี่ยเราสามารถสวนการโจมตีได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนั่นเองนะครับจึงทำให้อาวุธดาบใหญ่เนี่ย เรียกได้ว่าเป็นราชาแห่งระยะประชิดในตอนนี้เลยนะครับ เพราะว่านอกจาก เราจะถือดาบใหญ่แล้วเนี่ยเป็นอาวุธที่ทรงพลังก็จริงนะครับผมมันยังเหมือนกับเป็นโล่ของเราด้วยนั่นเองนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาสอนใช้ Stone Form ในภายหลังนะครับผมเบื้องต้นเรามารู้จักกับคอมโบพื้นฐานของดาบใหญ่ก่อนนะครับ พอเวลาเล่นแรกๆนะครับผมผู้เล่นใหม่เนี่ยมักจะสแปมการโจมตีนะครับอย่างเช่นคลิกซ้ายคลิกซ้าย แล้วก็ คลิกขวา คลิกขวานะครับผมซึ่งการโจมตีแบบธรรมดาแบบเนี้ย ถ้าไปเล่นในแรงสูงๆนะครับผมเราจะโดนจับทางได้ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมตัวดาบใหญ่เนี่ยจะมีการชาร์จโจมตีตั้งแต่ฮิตที่2เลยนะครับผมอย่างคลิกซ้ายก็ 1 2 ก็จะชาร์จโจมตีแล้วนะครับสำหรับคลิกขวา 1 ครั้งที่2ก็ชาร์จโจมตีแล้วนะครับผมจึงเป็น อาวุธที่เสี่ยงต่อการโดนแพรี่ได้ง่ายมากๆเลยนะครับ ทีนี้เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงครับผมถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะโจมตีธรรมดาแบบ ยังไม่อยากชาร์จโจมตีอะไรประมาณนี้นะครับผม มันก็มีเทคนิคของมันอยู่นะครับโดยให้เราผสมการคลิกซ้ายกับคลิกขวานะครับจะเกิดมาเป็นท่าใหม่นะครับ อย่างเช่นผมคลิกซ้ายคลิกขวาคลิกซ้ายก็จะเป็นท่านี้ครับคลิกซ้ายคลิกขวา คลิกซ้ายเราจะสังเกตนะครับว่าท่าโจมตีมันจะดูดีกว่ามากๆเลยนะครับคลิกซ้ายคลิกขวา คลิกซ้ายหรือคุณผู้ชมจะคลิกขวาแล้วต่อด้วยคลิกซ้ายก็ได้นะครับ มันจะเป็นท่าที่ ดูดีมากๆเลยนะครับผมแต่ข้อเสียของมันก็คือการโจมตีครั้งที่2กับ3เนี่ย ชาร์จโจมตีชาร์จโจมตีทั้งนั้นเลยนะครับผมซึ่งเปิดช่องให้ศัตรู parry ได้นั่นเองนะครับทีนี้เราจะมาแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงครับผมก็คือ อย่างเช่นผมขอยกตัวอย่างคลิกซ้ายคลิกขวาคลิกซ้ายนะครับ ปกติแล้วเราโจมตีครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 จังหวะนี้ศัตรูจะรอ parry นะครับวิธีที่เราจะแก้ปัญหาก็คือให้กดคลิกซ้ายและกดคลิกขวาค้างไว้นะครับ ในจังหวะที่เรากดคลิกขวาค้างไว้เนี่ย ให้เราดูศัตรูนะครับ ให้เราดูศัตรูว่าเขารอ parry หรือเปล่า จังหวะนี้นะครับคลิกซ้ายคลิกขวาให้ดูนะครับว่าศัตรู parry หรือเปล่าถ้าเขา parry เราก็ รอให้เขา parry เสร็จนะครับ แล้วค่อยปล่อยการโจมตีออกไป แต่ถ้าเขาไม่ parry นะครับเราก็ปล่อยคลิกขวาไปเลยแบบนี้นะครับ ซึ่งเรื่องนี้บอกตามตรงว่ามัน อยู่ที่ sense นะครับผมว่าเราจะโดน parry หรือไม่โดน parry นะครับแต่ว่าไอเดียที่ผมต้องการบอกให้รู้ก็คือ การโจมตีคลิกซ้ายต่อด้วยคลิกขวาเนี่ยเราหน่วงจังหวะได้เห็นไหมครับ เราไม่ได้โจมตีออกไปทันทีแบบนี้นะครับ เราโจมตีปุ๊บเราชาร์จก่อน ดูท่าทีคู่ต่อสู้ก่อน ซึ่งถ้าหากว่า คู่ต่อสู้ spam parry นะครับแบบนี้ เราก็ไม่ต้องปล่อยการโจมตีออกไปก็ได้ครับกดนั่งและคลิกขวาอีกทีนึง มันก็จะเป็นท่านี้แทนครับผม โอเคเดี๋ยวผมทวนให้ใหม่นะครับสมมุติว่าเราเจอศัตรูที่ ชอบ parry นะครับผม ให้เรา คลิกซ้ายคลิกขวาค้างไว้ก่อน parry เสร็จปุ๊บ ฟันเลย หรือว่าถ้าเราไม่อยากจะเสี่ยงนะครับคลิกซ้าย คลิกขวาค้างกดนั่งคลิกขวาคลิกขวา เราก็จะไม่โดน parry นั่นเองนะครับอันนี้เป็นเรื่องการโจมตีพื้นฐานนะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง combo นะครับผมที่ผมเคยพูดไปแล้วในคลิปเก่านะครับก็ขอมาพูดในคลิปนี้ด้วยเลยแล้วกันนะครับ ปกติแล้วเวลาเราคลิกซ้ายธรรมดานะครับจะออกมาเป็นอย่างนี้ครับ1 2 แล้วก็3นะครับ ซึ่งข้อเสียของมันก็คือ 1 ครั้งที่2เนี่ยศัตรูจะล้มครั้งที่3เราจะตีไม่โดนแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการ ให้โจมตีโดนทั้ง3ครั้งนะครับคุณผู้ชมก็ต้องผสมไปนะครับเป็นคลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวาลองดูนะครับ คลิกซ้ายคลิกซ้ายคลิกขวา ก็จะฟาดลงมาโดนศัตรูพอดีนะครับเทคนิคนี้ผมขอพูดซ้ำแค่ทีเดียวแล้วกันนะครับเพราะว่าเราพูดไปบ้างแล้วใน คลิปเจาะรายละเอียดดาบใหญ่นะครับโอเคครับก็จบไปกับ1เทคนิคแรกนะครับทีนี้เรามาดูเทคนิคที่2กันบ้างครับผมเทคนิคในการเล่นดาบใหญ่อย่างที่2นะครับก็คือคุณผู้ชมทำยังไงก็ได้ให้ ดาบใหญ่ของเราติดสถานะ Stone Form ได้บ่อยที่สุดนั่นเองนะครับวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับที่ผมคิดได้ก็คือให้เราชาร์จฟันนะครับเพราะช่วงที่เราชาร์จฟันเนี่ยถ้าศัตรูโจมตีเรา เราจะติดสถานะ Stone Form ทันทีนะครับมาเดี๋ยวผมจะลองให้พี่บอทตีผมนะครับผมจะชาร์จฟัน เห็นไหมครับ หลังจากที่ติดสถานะ Stone Form นะครับ เราสามารถกดสวนการโจมตีด้วยคลิกขวาหรือคลิกซ้ายก็ได้นะครับ แต่ผมจะชอบกดคลิกขวามากกว่าครับ เพราะว่าท่าคลิกขวามันเร็วมาก นะอันนี้จะเป็นท่าคลิกขวานะครับเดี๋ยวผมลองคลิกซ้ายดูบ้าง เอ้ย กดผิด มาตีมาพี่ ให้เขาตีเรา อันนี้คลิกซ้ายนะครับ คลิกซ้ายก็เร็วครับผม แต่ผมชอบคลิกขวามากกว่า คลิกขวามันตีแบบว่า2จังหวะครับ เนื่องด้วย ผมไม่อยากจะอธิบาย Stone Form ไปเยอะกว่านี้ครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะเวียนหัว เอาเป็นว่าอันนี้เป็นคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะชาร์จ ตีมา อันนี้เขาชาร์จสวนมาด้วยเราเลยโดนนั่นน่ะ มา เป็นงานเป็นการก่อนพี่ มา ตีมา ตีมา ไม่ตี มันไม่ตีผม <laughs> โอเค ก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ วิธีที่2นี้อย่างที่ผมบอกนะครับ คือคุณทำยังไงก็ได้ให้เกิดสถานะ Stone Form บ่อยที่สุดนะครับ วิธีที่ดีที่สุดก็คือชาร์จนะครับ ชาร์จโจมตีเนี่ย ถ้าศัตรูตีเรา มันจะติดสถานะ Stone Form แน่นอนนะครับ ยกเว้นว่าศัตรูฟันขึ้นดาบหรือว่าชาร์จโจมตีใส่เรานะครับ ในระหว่างเราชาร์จเนี่ย เราก็จะโดนโจมตีล้มได้นะครับผม โอเค พูดให้เป็นไอเดียคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ทีนี้ไอเทคนิคที่2นะครับผม มันมีวิธีในการใช้อยู่ก็คือให้คุณผู้ชมวิ่งนะครับ วิ่งเสร็จแล้วกดคลิกขวาค้างนะครับ ตัวละครเราจะสไลด์ชาร์จแบบนี้นะครับ ฟึบ วิ่งแล้วก็ชาร์จคลิกขวานะครับ ตัวละครเราจะสไลด์ชาร์จ ซึ่งข้อดีก็คือถ้าเราสไลด์เข้าไปกลางวงศัตรูนะครับ แล้วศัตรูโจมตีเราเนี่ย เราติดสถานะ Stone Form แน่นอนนะครับผม เพราะฉะนั้นมันเป็นวิธีที่เรียกแขกได้ดีมาก <laughs> ก็คือกดวิ่งแล้วก็กดคลิกขวานะครับ ค้างไว้เลย ซึ่งถ้าหากว่าศัตรูไม่โจมตีเราก็ช่างมันนะครับ เพราะยังไงเราก็ปล่อยการโจมตีที่รุนแรงได้อยู่ดีนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเทคนิคที่ผมใช้บ่อยมากๆนะครับผม เพราะว่า ผมจะวิ่งเข้าไปกลางวงนะครับ แล้วก็กดคลิกขวาค้างแบบนี้ แล้วก็ฟันไปเลยครับผม หรือถ้าหากว่าศัตรูโจมตีเรานะครับ เราก็จะติดสถานะ Stone Form ด้วย โอเค ลองมาดูภาพกันนะครับ เปลี่ยนโหมดเป็นพวกเคาน์เตอร์ดีกว่า มาผมจะวิ่งสไลด์ฟัน วิ่งนะครับ แล้วกดคลิกขวาค้าง ฟึบ แบบนี้ ขออีกทีพี่ ขออีกที ไม่ตี <laughs> ไม่ได้ดั่งใจครับ จริงๆ คลิปสอนเล่นอันเนี้ย ผมกะว่าผมจะให้เพื่อนผมมาช่วยด้วย แต่ว่าเพื่อนผมยังไม่ตื่นกัน <laughs> ผมก็เลยต้องมาลองกับบอทนะครับ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าบอทมันโจมตีไม่ได้ดั่งใจเราเท่าไหร่ แบบนี้ครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการทำ Stone Form นะครับวิธีที่ดีที่สุดที่ผมคิดได้เนี่ยก็คือวิ่ง กดคลิกขวาค้างนะครับ แล้วเดี๋ยวศัตรูมันโจมตีเราเองแล้วเราก็รอสวนด้วย Stone Form นั่นเองนะครับเพราะว่าทีเด็ดของดาบใหญ่อย่างที่บอกว่าเป็น Stone Form นั่นเองนะครับถ้าหากว่าเรา Stone Form บ่อยๆเนี่ย ศัตรูก็ หัวร้อนแน่นอนนะครับผมแต่ว่า Stone Form มันก็มีข้อเสียนะครับเพราะว่า ตอนที่เราเป้งแล้วเราชาร์จฟันไปนะครับถ้าเจอศัตรูที่เล่นเก่งมากๆนะครับเขาก็จะแพรี่ได้อย่างทันท่วงทีนะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เป็นท่าที่ทรงพลังในขนาดนั้นนะครับ มันก็แพรี่ได้นะครับผม โอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับ การใช้ Stone Form นะครับผม โอเคครับมาที่เทคนิคที่3กันนะครับผมเทคนิคที่3นะครับจะต่อเนื่องจากท่าเมื่อกี้นะครับ ท่าเมื่อกี้ที่ผมสอนก็คือวิ่งแล้วกดคลิกขวาค้างนะครับเราจะชาร์จแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราเจอศัตรูที่เก่งๆนะครับ เรามาชาร์จใส่หน้าเขาแบบนี้นะครับเขาจะรอแพรี่ครับผมเนี่ยคุณโดนแพรี่แน่นอนนะครับถ้าเจอคนเล่นเก่งๆทีนี้เรามีวิธีในการแก้ การโดนแพรี่นะครับ ก็คือให้เราทำเหมือนเดิมนะครับผม วิ่ง ชาร์จคลิกขวานะครับแล้วก็กดนั่งและคลิกขวาครับผมมันจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นการหลอกเขานะครับว่าเราจะชาร์จแต่เราไม่ชาร์จครับผมเราตีธรรมดาแทน ตัวนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับสมมติว่าผมวิ่งมาปุ๊บผมชาร์จใส่หน้าเขาเลยเขารอแพรี่ผมกดนั่งคลิกขวาคลิกขวานะครับ เปลี่ยนเป็นการโจมตีธรรมดา2ครั้งเขาก็จะแพรี่เราไม่ได้นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นการโจมตีที่ ถึงจะไม่ใช่ชาร์จแต่มันก็แรงมากนะครับผมเดี๋ยวผมลองใช้ดูนะครับ สมมติว่าผมวิ่งไปใส่พี่บอทนะครับแล้วพี่บอทรอแพรี่นะครับ วิธีที่เราจะแก้ก็คือคลิกขวา กดนั่ง คลิกขวา ก็ยังเป็นการโจมตีที่รุนแรงอยู่ดีนะครับผมอันนี้เราต้องใช้สตินิดนึงนะครับเพราะว่าบางทีเราวิ่งไปเรากด คลิกขวา แล้วเขารอแพรี่เราก็กดนั่งแล้วก็คลิกขวาอย่างนี้เลยนะครับ จะได้ ไม่ต้องเสี่ยงโดนแพรี่นั่นเองนะครับ โอเคก็น่าจะพอเข้าใจนะครับผม โอเคครับมาเทคนิคที่4กันเลยนะครับผม สำหรับเทคนิคที่4นะครับจะเป็นการโจมตีแบบเลี่ยงการโดนแพรี่นะครับ ก่อนหน้านี้ที่ผมสอนไปท่าคลิกซ้ายคลิกขวาคลิกซ้ายนะครับจะสังเกตได้ว่าการโจมตีครั้งที่2ครั้งที่3จะเสี่ยงโดนแพรี่นะครับทีนี้เราจะโจมตียังไงให้ไม่โดนแพรี่นะครับก็จะใช้การนั่งมาช่วยเหมือนเดิมนะครับผม ก็คือจะเป็นการโจมตีด้วยคลิกซ้ายกดนั่งคลิกขวาคลิกขวานะครับ อีกทีนะครับคลิกซ้ายกดนั่งคลิกขวาคลิกขวา จะสังเกตได้ว่าตัวละครเรานะครับจะไม่เรืองแสงเลยนะครับผมก็คือเป็นการโจมตีแบบ ไม่เปิดช่องให้แพรี่นั่นเองนะครับทีนี้ผมจะลองใช้ใส่ศัตรูให้ดูนะครับ คลิกซ้าย คลิกขวา คลิกขวา จะเป็นการโจมตี 3 จังหวะอย่างรุนแรงเลยนะครับผม อีกทีครับ คลิกซ้าย กดนั่ง คลิกขวา คลิกขวา โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการโจมตีแบบเลี่ยงการแพรี่นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูเทคนิคที่ 5 เทคนิคสุดท้ายที่ผมจะฝากไว้ในคลิปนี้กันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเทคนิคที่ผมไม่ค่อยชอบเลยครับผม และผมไม่ชอบมากๆเวลามีใครใช้ใส่ผมนะครับ ก็คือการกระโดดคลิกขวานั่นเองนะครับ สมมติผมกระโดดแล้วกดคลิกขวา ตัวละครจะฟาดลงมาแบบนี้นะครับ ซึ่งการกระโดดแล้วกดคลิกขวาเนี่ย ตัวละครเราจะไม่เรืองแสงนะครับ แต่ความพิสดารของมันก็คือเราจะสามารถทำให้ศัตรูล้มได้นะครับผม ลองดูนะครับ ฟุบ เห็นไหมครับศัตรูจะล้ม เพราะปกติแล้วการโจมตีที่ทำให้ศัตรูล้มเนี่ย มันจะมีแต่การพวกชาร์จโจมตีอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ต้องชาร์จโจมตีแต่ศัตรูล้มนะครับ ไม่โดน เห็นไหมครับ ซึ่งเทคนิคนี้นะครับผมลองเอาไปใช้กันได้นะครับ ก็คือให้คุณผู้ชมกดกระโดด2ครั้งนะครับ คลิกขวา กระโดด2ครั้ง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  คลิกขวา ทำอยู่เงี้ยแหละครับผมจนศัตรูตายนะครับ ซึ่งมันเป็นคอมโบที่ ทำง่ายแล้วก็ <laughs> นั่นแหละครับ <laughs> แต่มันทำได้จริงนะครับผม เพราะว่าไปเล่น ผมก็เจอคนใช้สูตรนี้บ่อยนะครับผม เพราะว่าเวลาเรากดกระโดด2ครั้งแล้วกดคลิกขวาครับ ตัวละครเราจะโดดไปหาศัตรูเองครับ ขอเพียงแค่เราหันหน้าไปหาศัตรูนะครับ แต่ตัวละครเรามันจะลงไปฟาดให้เองนะครับ เห็นไหมครับ <laughs> โอเคครับผมก็จริงๆคอมโบนี้ผมไม่ค่อยอยากสอนเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเลยมันดูแบบ ไม่อยากพูดเลยครับ เดี๋ยวมันจะ ไม่ดีสำหรับผู้เล่นที่ใช้คอมโบนี้เป็นหลักนะครับ ก็ให้เรากดกระโดด2ครั้งคลิกขวานะครับ จะกระโดดทีเดียวคลิกขวาก็ได้ครับ ศัตรูก็จะลุกมาก็โดน ลุกมาก็โดนนะครับผม เดี๋ยวผมลอง ให้บอทสู้ผมแล้วผมจะลองใช้คลิกขวานี้ดูนะครับ กระโดด ไม่โดน เห็นไหมครับ เขาแทบจะตอบโต้อะไรเราไม่ได้เลยครับ โอเค พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปคอมโบที่ผมสอนไว้ในวันนี้นะครับ จะจบคลิปแล้วก็คือ คอมโบแรกนะครับผมก็คือคลิกซ้าย คลิกขวา คลิกซ้ายนะครับผม แต่ถ้าหากว่าศัตรูรอแพรี่ก็ให้เปลี่ยนเป็นคลิกซ้าย ชาร์จคลิกขวาแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการหน่วงจังหวะ หรือถ้าหากว่าศัตรูรอแพรี่แล้วเราไม่อยากเสี่ยงโดนแพรี่นะครับ ก็ให้เรา คลิกซ้าย ชาร์จคลิกขวา กดนั่ง คลิกขวา คลิกขวานะครับ โอเคครับผม สำหรับท่าต่อมานะครับผมก็คือการทำให้เกิด Stone Form บ่อยที่สุดนะครับ ท่าที่ผมแนะนำก็คือให้วิ่งแล้วกดคลิกขวาค้างนะครับ ถ้าศัตรูโจมตีเราก็จะเป็น Stone Form มาดูกันครับ ไม่เอาปืนดิโอ้ ดาบใหญ่เจอดาบใหญ่มันจะประมาณนี้นะครับ คือบอทมันลีลาครับมันไม่ค่อยโจมตีผมอะ คือผมอยากจะให้เห็นภาพก็คือชาร์จเวลาบอทโจมตีแล้วปุ๊บเราก็สวนด้วย Stone Form นะครับผมสำหรับท่าที่2โอเคครับทีนี้เทคนิคที่3ที่สอนก็คือเป็นการหลอกโจมตีนะครับ หลอกชาร์จนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะวิ่งไปแล้วกดคลิกขวา ถ้าเขารอแพรี่นะครับเรากดนั่งและคลิกขวา แบบนี้นะครับ วิ่งไปชาร์จเขารอแพรี่กดนั่งและคลิกขวา โอเค นี้นะครับแล้วก็ combo ที่4นะครับ combo เลี่ยงแพรี่ combo เลี่ยงการแพรี่ก็ไม่มีอะไรยากครับคลิกซ้ายกดนั่ง คลิกขวาคลิกขวา คลิกซ้ายกดนั่งคลิกขวาคลิกขวานะครับผมแล้วก็ combo สุดท้าย combo ที่5นะครับไม่ใช่ combo เลยแหละจริงๆมันเป็นแค่ท่ากดนะครับ <laughs> ก็คือกดกระโดด2ครั้งคลิกขวากระโดด2ครั้งคลิกขวากระโดด2ครั้ง คลิกขวากระโดด2ครั้ง <laughs> คลิกขวากระโดด2ครั้งเอาให้น่วมเลย ซึ่งมันดูแบบ เห็นอย่างนี้มันโจมตีแรงมากเลยนะครับแล้วก็ทำให้ล้มด้วย <laughs> โอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับสำหรับเทคนิคการเล่นดาบใหญ่นะครับ จริงๆแล้วถ้าหากว่าเป็นผู้เล่นระดับโปรนะครับผมเชื่อว่าจะต้องมีเทคนิคที่ดีกว่านี้แน่นอนนะครับผมโอเคครับก็ ถ้าหากว่ามีผู้เล่นที่เซียนๆนะครับผ่านทางมาไงก็อย่าลืมมาแชร์เทคนิคให้กับผมด้วยนะครับผมจะได้รู้ไปด้วยนะครับแล้วก็คุณผู้ชมจะได้ เทคนิคต่างๆไปด้วยนะครับถ้าหากว่ามีเทคนิคอะไรที่ ท่านจอมยุทธสายดาบใหญ่นะครับผมที่ อยากจะนำเสนอนะครับก็สามารถพิมพ์ลงในคอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าหากว่าผมเอาไปฝึกจนเชี่ยวชาญแล้วจะได้ทำคลิปมาเพื่อแชร์ให้กับทุกๆท่านได้รู้นะครับผมโอเคครับผมจะก่อนจากกันไปนะครับยังไงผมก็ ขอบอกเหมือนกับเป็นจุดยืนของช่องผมก่อนนะครับต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้เป็นคนที่เล่นเก่งนะครับไม่ได้เป็นระดับแบบ top player อะไรงั้นแต่ผมแค่รู้สึกว่าข้อมูลอะไรที่ผมรู้แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็ควรจะได้รู้เหมือนกับผมนะครับผมเพราะว่าเกมนี้เทคนิคมันซ่อนเยอะมากๆครับผมก็ ไม่มีอะไรนอกจากอยากจะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนรู้นั่นเองนะครับผมไม่ได้เป็นการอวดเก่งอะไรนะครับเพราะว่าผมเล่นไม่เก่งก็อย่างที่เห็นนะครับ <laughs> เวลาลงแรงแต่ทีนี้ก็ตายรัวๆนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมถ้ามีข้อมูลตกหล่นตรงไหนหรือว่ามีอะไรอยากนำเสนอก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม นี่ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ